สวัสดีค่ะ สวัสดีท่ามกลางสายฝนนะคะ ถ้ำกระแซนะคะ สะพานสายมรณะนะคะ วันนี้ท่ามกลางสายฝนสายหมอกนะคะ นักท่องเที่ยวท่านไหนที่ยังไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะ แนะนำให้มาที่ถ้ำกระแซนะคะ เราไม่ได้ปิดนะคะ เปิดให้บริการตลอดนะคะ วิวสวยๆบรรยากาศก็ยังสวยๆเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศยังดีเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะก็ รถไฟนะคะกลับมาวิ่งปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะ มีเที่ยวเช้าเที่ยว กลางวันแล้วก็เที่ยวเย็นนะคะ แนะนำนะคะมาเที่ยวที่ถ้ำกระแซนะคะ สะพานสายมรณะ ถ้ำกระแซนะคะ วันนี้วันหวยออกนะคะ ใคร มาขอหวยได้นะคะ ที่ ถ้ำกระแซนะคะ หลวงพ่อถ้ำกระแซนะคะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำแควน้อยเนาะ บ้านริมแควแพริมน้ำนะคะ อันนี้คือจะเป็นถ้ำกระแซนะคะ เข้าไปขอหวยหลวงพ่อถ้ำกระแซได้นะคะ ก็จะได้บรรยากาศนะคะนู้นไกลๆนู้นสวนไทรโยคนะคะ ท่านใดที่ชอบกางเต็นท์นะคะ นี่เลยค่ะ บ้านริมแควเขาก็จะมีลานกางเต็นท์นะคะ ช่วงนี้แม่น้ำ น้ำขึ้นเยอะนะคะ หน้าฝนฝนตกนะคะ ค่ะ นู่นเลยค่ะ โค้งมรณะอยู่ไกลๆนู่นนะคะ แวะมาเที่ยวกันนะคะ บ๊ายบายจ้ะ ขอบคุณนะคะ